ครับเขียวใบท่อมนะครับ วันนี้มาแนะนำหน้าไม้ตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Diamondback นะฮะ ตัวนี้ก็เป็น รุ่นของปี 2014 แล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร มากมายนะครับ บอกว่ามีการอัปเกรดเกี่ยวกับอุปกรณ์มานิดหน่อย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงไหน น่าจะเป็นเรื่องวัสดุมากกว่า มาตัวนี้มาพร้อมกับพานท้ายอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบให้ดู นะ มองเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวประกอบนะครับ ขันน็อตหนึ่งตัวตรงนี้ ด้านหน้าเดี๋ยวนะครับแป๊บนึง อ๋อไอ้ กล้องมันสูงไปนะ ทำให้มองยาก ไม่เป็นไรนะครับ ประกอบมันขันน็อตแค่2ตัว ตรงนี้1ตัวนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีก2ตัวด้านข้าง ตัวนี้เนี่ยความเร็ว 400 กว่านะ Diamondback นะครับ เป็น Reverse Crossbow นะ ก็ ขายที่ Hunting Outdoor Shop นี่แหละครับ ร้านเดียวทั้งประเทศเนี่ย ที่อื่นไม่มีขายนะครับตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยมันมีพี่น้องมาในตัวหนึ่งเป็นตัวด้ามสั้นนะครับ ตัวด้ามสั้นเนี่ยก็จะมันใช้สลับกันไม่ได้นะ ตัวด้ามสั้นเนี่ยก็ตอนนี้จะเป็น World Pistol Combo แล้วเป็น World Fast ไปแล้วนะครับ ก็คือเร็วสุดในโลกแทนตัวแมมบ้าไปแล้วนะครับ ด้วยความเร็ว 400 กว่า นี่ แบบนี้ <coughs> เนี่ย อันนี้นะครับ น็อตเนี่ยใส่ไว้ให้แล้วนะครับ ตรงไหนอยู่ตรงไหนนะครับ เอาไปก็ใส่น็อตที่เดิมได้เลยนะ เดี๋ยวก็ประกอบตรงนี้ ประกอบอันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่า จะมีของแต่งนะ ก็เป็นพวกรางพิคาตินี่นะครับ ใส่รางอย่างเงี้ยก็ได้ นะ เนี่ย ใส่รางแบบเนี้ยนะครับได้ นะ ใส่รางแล้วก็ใส่คลิปจับแบบเนี้ยได้นะครับ เพิ่มความสวยงาม รางสไลด์อย่างนี้ก็ได้นะครับ สั้นๆ แล้วแต่เราเลือก นะ อันนี้คือพวกนี้ซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็ใส่กิฟอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นของมาตรฐานมาเลยก็ ใส่ตัวนี้นะครับ ปรับระดับได้เหมือนกัน เดี๋ยวใส่ให้ดู ความเร็วอยู่ที่ 420 มั้งโรงงานแจ้งมานะครับ ใช้ลูกหนักหน่อยทองใช้ลูก 150 เกรนในความเร็วน่าจะอยู่ประมาณ 400 ถ้วนๆนะครับ ประมาณนะประมาณ น็อตทุกตัวนะครับ ผมจะใส่เอาไปให้ตามตำแหน่งที่มันอยู่ของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านขันออกแล้วก็ใส่ที่เดิมนะครับ ส่วนน็อตในเนี้ยนะครับ เป็นอะไรนะครับ เผื่อไปทำหายทำอะไร ขัดยากนิดหนึ่ง ไม่ตรงนะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ตำแหน่งเดิมของมัน ไปดูเว็บต่างประเทศนะครับ ตัวนี้ก็ขายอยู่ในอเมริกาในเยอรมันเหมือนกันนะครับ ใช้ชื่อต่างกัน แต่ของเราก็ใช้ชื่อเป็น Hypersonic นะครับ ของร้าน Hunting Outdoor Shop เนี่ยปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่ก็ปรับได้ ความเร็วเนี่ย 400 กว่านี่ก็ ขี้แตกขี้แตนนะฮะ เนี่ยใส่ลูกอย่างนี้นะครับ ได้นะครับ อันเนี้ยนะครับ ก็คือลูกปกติเขาเป็นแบบนี้ นะ ลูกมาตรฐานเขาเป็นแบบนี้นะครับ ปึ๊บ ใส่ได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะเอาลูกเปลี่ยนหัวได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หัวมันจะถอดเปลี่ยนได้นะครับ ถอดเปลี่ยนได้ แต่ท่านใช้หัวนะครับ ใช้ลูกให้ตรงตามมาตรฐานนะครับ อย่าไปดัดแปลงลูกใช้โดยไม่จำเป็นนะ ดัดแปลงได้นะครับ ไม่ใช่ห้าม แต่ว่า ดัดแปลงก็ใช้เฉพาะจำเป็น ถ้าดัดแปลงยิงเล่นเนี่ย อาจจะทำให้ชำรุดได้นะครับ เนี่ย อย่างนี้ เห็นไหม การขึ้นสายนะครับ จับดึงขึ้นอย่างนี้นะ จับเนี่ย จับให้มั่นนะ ดึงนะครับ ระหว่างดึงเนี่ยนะครับ อย่าปล่อยนะ มือเนี้ยอย่าปล่อยนะครับ ให้มันล็อกติดนะครับ แล้วก็คลายกลับมานะครับ อย่าปล่อยให้วิ่งนะ ขึ้นแล้วแคบมาก ถ้าปล่อยวิ่งเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ดีดมือบาดเจ็บได้นะครับ จะยิงก็ปลด safe นะครับ ใส่ลูกเนี่ย ใส่ลูกก่อนนะ แล้วก็ปลด safe ยิงเลย ไม่ยิงก็ ปลด safe ดึงกลับ ดึงเนี่ย ดึงแค่นี้นะ ถ้าท่านดึงมากเนี่ย safe มันจะเด้งขึ้นมานะครับ safe เด้งขึ้นมาท่านเหนี่ยวไกไม่ได้ แล้วก็เหนี่ยวไกนะครับ ดูนิ้วนี้นะ เหนี่ยวไก มือนี้จับนะ ปึ๊บ นะ จับให้ทันนะ ไม่ยากหรอกครับ ขนาดนั่งทำยังได้เลย นะสำหรับท่านที่ดึงไม่ไหว นี่มีตัวช่วยนะครับ ใส่ตรงนี้ ตรงนี้นะ ไว้เหยียบขึ้นครับไว้เหยียบขึ้นสาย เหยียบขึ้นสายก็ได้นะครับ เอาไว้ติดรอกยิงปลาก็ได้ แล้วแต่ท่านจะสะดวก แล้วแต่ท่านจะชอบ ราคาเดี๋ยวผมพิมพ์เป็นตัวพิมพ์ไว้ให้เลยนะ น่าจะ14,000แหละนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยวท้ายคลิปขึ้นให้ ขอไปเปิดดูก่อนแล้วก็ตัดต่อแล้วก็ใส่ให้เนี่ยเห็นไหม หนึ่งชุดเนี่ยนะครับด้ามนี้เปลี่ยนได้นะด้าม AR 19 เซนนะครับนิ้วครึ่งไปหาที่ไหนเปลี่ยนก็ได้ ตัวไม่ใช่นิ้วครึ่ง19 เซนมันเท่าไหร่วะมันไม่ถึงนิ้วนะครับประมาณ 7-8 หุ่น หน้าไม้ตัวนี้นะครับมาอย่างนี้นะ ก็พร้อมใช้นะครับตรงนี้ก็ใส่รางควิกนะครับใส่พวกสายนะครับสายคล้องได้นะ พร้อมใช้นะครับติดอุปกรณ์เพิ่มเติมได้หลายอย่างนะครับเปลี่ยนด้านล่างนี่เป็นราง Picatinny ก็ได้นะครับด้านบนนะครับก็ไปติดกล้องติด red dot เอานะแล้วแต่ใครจะชอบยังไง นะครับตอนนี้ปล่อยโล่งไปนะครับหรือว่าจะศูนย์ตายก็ได้นะครับใส่ศูนย์ตายก็ใส่ได้เหมือนกัน นะตัวนี้เนี่ย ก็ต้องขออภัยนะครับทดลองยิงให้ดูไม่ได้นะเพราะว่าความเร็วมันสูงมากนะครับพื้นที่จำกัดอย่างเงี้ยยิงไปนี่ อันตรายนะ โคตรอันตรายเลยแหละ นะครับในฝรั่งเข้าไปยิงกวางตัวหนักเป็น100 โลยังอยู่เลยนะตัวนี้ นะครับสนใจก็ติดต่อมานะครับ 0860809669 นะครับ เจ้าเดียวในไทยนะตัวนี้ ของใหม่ๆนะครับเพจ Hunting Outdoor Shop นะครับเข้าไปที่เพจ Hunting Outdoor Shop นะครับติดตามได้นะครับมีของเล่นใหม่ๆแบบนี้นะครับสไตล์เนี้ยเข้ามาตลอดนะครับ เข้ามาเป็น รายแรกๆนะครับเข้ามาตลอดเลยนะครับให้ท่านได้จับจอง นะใส่ลูกนะเวลาใส่ลูกใส่ให้สุดนะเนี่ยท่านสังเกตตรงนี้นะเดี๋ยวจะมีแสงลอดผ่านท่านดูนะ เห็นไหมใส่ให้สุดเข้าไปอย่างเงี้ยทุกครั้งนะเวลาจับตรงนี้อย่ามือเข้าไปในนี้ เนี่ยใส่ให้สุดเข้าไปทุกครั้งนะครับ สุดทุกครั้งนะถ้าท่านใส่ไม่สุดเนี่ย เวลา ยิงเนี่ยนะครับ มันจะตีลูกนะครับทำให้สายหลุดสายพวกนี้หลุดได้นะครับหรือว่าขาดได้นะ โอเคนะ ขอบคุณมากนะครับสนใจก็หยิบสกิดมานะครับ